ดวงประจำวันที่ 23 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568 คนเกิดวันเสาร์ การเงินอยู่ในระยะซุ่มเงียบ เอาไว้ก่อน รอจังหวะที่ดีในการลงทุน ใช้เงินอย่างมีแบบแผน แล้วคุณจะผ่านพ้นได้อย่างมั่นใจ ความรัก คนมีคู่ ความรักยังดีอยู่ เพียงแค่ต้องใส่ใจต่อกันมากขึ้น คนโสด รักแท้บางครั้งต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่น แต่ก็คุ้มค่ากว่าเสมอ การงาน งานหนัก แต่มากด้วยความคุ้มค่า ความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อม เหมือนวิ่งมาเกือบสุดทางแล้ว เหลือแค่ก้าวสุดท้ายเท่านั้น สู้ให้สุดใจไปเลย